หมดโควิด ก็ติดโอเน็ตเข้าไปใช้สนามไม่ได้ เอาไง หรือว่าเราจะซ้อมสนามนี้กัน อันนี้คือสนามบาสที่ดีที่สุดของทั้งอำเภอประทายนะครับ นี่คือสนามบาสที่ดีที่สุดของอำเภอประทาย เป็นสนามสาธารณะนะครับผม ถ้าผมซ้อมสนามนี้ก็เขาทาพริกอะกลับบ้านดีกว่า ในช่วงนี้ยังเข้าสนามไม่ได้ เราก็มาทำช่วงถามมาต่อไปกันก่อนสำหรับคนที่ถามมาว่าเข้าไปเล่นข้างในอ่าเป็นตัว swingman เข้าไปเล่นแบบเป็น small forward ไม่มีสนามผมทำให้ไม่ได้นะครับอ่าไม่มีสนามผมทำให้ไม่ได้ อย่างที่สองก็คือน้องผมบอกว่าสอน spin move หน่อย สอน spin move ก็มันจะรวมอยู่ สองสามท่ามารวมกัน spin move ที่ถูกวิธีนะครับผมก็คือเราจะต้องเข้าทำในจังหวะที่เราอยู่ในจังหวะที่ protect ball แล้วตัวเราเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลัง attack เขาอยู่
There's Fox, and he now makes it sixty-five thirty-four.
Oh, man, watch the close.
แล้วได้เปรียบลำตัวด้านบนเนี่ยเข้าไปชิดกับปะทะกับลำตัวเขาหรือไม่ปะทะแต่ละลักษณะโน้มแล้วลำตัวนี่ตั้งขึ้นมาและลักษณะเกือบตรงนะครับผมก้มแบบนี้มัน spin move ไม่ได้ในลักษณะตั้งเกือบตรงพิงขึ้นเป็นจังหวะแบบนี้ แล้วเวลานั้นเราก็วางขาฟึบวางขานะครับบางคนมาวางขานะครับผมแล้วก็เหมือนกับเราบิดตัวออกมาอย่างนี้ได้นะครับดูนะครับ มองกล้องนี้ซ้ายขวาได้ แบบนี้คือการวางขาที่ถูกต้องนี่กงมา พอผมมาส่งข้าวกับข้าวขอบคุณมากครับอากงมะละกอมาให้กิน เขาขยับไปข้างหน้าแล้ว คือเก้าอี้ตอนแรกมันตั้งอยู่ตรงกลวยมาร์กตัวนี้ พอเรา attack ไปแล้ว เราวิ่ง เขาวิ่ง เขาขยับออกจากจุดนี้เขาตอนแรกเขายืนอยู่ตรงนี้ พอเขาเห็นเรามาปุ๊บเขาขยับ นี่กลวยมาร์กตรงนี้ให้ spin ผ่านกรวยมาร์กข้อปุ๊บกอดบอลไว้ก่อน มือใหม่ ก้าวขามา แล้วหันมาหากล้องอย่างนี้ปุ้งจับบอลหมุนมาเคาะแล้วก็ไป พอเราหมุนตัวได้แล้ว เราก็จะจินตนาการออกแล้วว่า อ๋อ มันต้องหมุนประมาณนี้นะ ทีนี้มันจะมีจังหวะถีบส่ง กอด หมุนมา กอดลงขา หมุนมายกขาไว้ ถีบส่ง อ่ามันจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้ ดู ผมทำไม่ค่อยคล่องนะผมไม่ได้เก็บท่าเนี่ยผมไม่ได้เล่นบาสมานาน เพราะฉะนั้นมันก็จะหลุดจังหวะที่เราถีบพอเรารู้มุมองศาเราจะต้องพาบอลทีนี้ ให้เราฝึกแบบนี้ เคาะ ก้าวมาพร้อมวางบอล นะครับผม เคาะ ก้าวมาพร้อมวางบอล นะครับผมวางไว้ลักษณะประมาณนี้ ขานี่ protect นะครับผมขานี่ protect ไม่ต้องโยนไปถึงนู้นก็ได้มือใหม่ เพราะมือใหม่บางคนแบบอยากหลุดออกไปเลยโยนไปไกล โยนไปไกลวิ่งตามบอลไม่ทัน วิ่งตามบอลไม่ทัน ทีนี้สำหรับเด็กน้อยก็เอาแค่ว่า หมุนให้มันรอดก่อน เคาะ หมุนวางเปลี่ยนมือ กลับมาเคาะ หมุนมาวางเปลี่ยนมือ เพราะฉะนั้นบอลมันจะ half นะครับมันจะไม่อันนี้คือร้อยแปดสิบ หมุนมานี่ร้อยแปดสิบ บอลมันจะแค่ร้อยแปดสิบ บอลจะแค่ร้อยแปดสิบมันไม่ได้หมุนเกินร้อยแปดสิบ มันจะทำง่ายกว่าวิธีการฝึกที่ผมเคยพาฝึกสองบอลนะ ตรงนี้ทำไม่ได้ก็ อ่าอย่างนี้นะกลับไปทำผมปรุงให้หมดแล้ว ก็ทำ half มา protect บอลเริ่มจากแบบนี้ attack ขาอยู่ด้านหลัง มันไม่ได้อยู่จังหวะแบบนี้ไอ้แบบนี้มันยากไป แบบนี้มันต้องแบบหลอกปุ๊บแล้วก็หมุนมามันจะบานออก สำหรับผู้ใหญ่ที่เก่งๆแล้วเขาถึงจะหลอกแบบนี้ได้ in and out แล้วก็หมุน เพื่อข้ามเนี่ยผู้ใหญ่เขาทำถึงทำได้เด็กน้อยอย่าเพิ่งไปทำ อ่าอย่าเพิ่งไปทำให้ฝึกแบบนี้ ก้าวขาไปข้างหลังมา attack แล้วก้าวออกมา พอเรามาถึงจังหวะนี้แล้วนี่ให้เราทำลักษณะเหมือนเรากำลังโน้มเข้าไปแล้วมุดข้ามจัดให้มันอยู่ท่าข้าม เหมือนแตะใช่ไหม เหมือนแบบนี้เหมือนที่เราท่าข้ามเหมือนที่เราทำเงี้ย เก็บเข่าศอกเกตเวียง ข้าม เนี่ยให้มันอยู่ท่านี้เพื่อข้าม ถ้าเราเก็บท่าจังหวะข้ามไม่ได้มันซิลไม่ได้เขาก็วิ่งตามมันแค่เป็นการวิ่งหลบแต่ spin move ที่เราใช้จริงๆเนี่ยที่เขาใช้ก็คือพอมัน body to body หรือว่ามันอยู่ข้างหน้าแล้วนี่แล้วเราจะหมุนนี่ลักษณะนี้จะเป็น เอาจังหวะ spin นี่จะได้ option ก็คือซิลเข้ามาด้วย ก็จะ perfect เลยก็คือหมุนมา ซิลพอซิลได้เสร็จปุ๊บก็ไป แล้วมาทำจังหวะให้มันต่อเนื่องทีนี้ attack หมุนมาซิล แล้วก็ไป อ่าพอ advance ขึ้นมาหน่อยก็เลี้ยงมา stop หมุนมา ก้าวขา โดดข้ามแล้วหลุดออกไปเลย ประมาณนี้ เลี้ยงมา stop หมุนมาก้าวขาโดดข้ามออกมาเลย ก็จะข้ามแล้วก็เติมซิลตอนจังหวะโดดข้ามออกมา หรือบางทีเราจะเห็นจังหวะ finish move บางคนเขาหมุนมาไง ที่เขาหมุนมาปุ๊บกอดบอล จังหวะเขาเลี้ยงมาปุ๊บ รับบอลแล้วกอดบอลนี่เขาต้องการโดดให้ข้าม ไม่รู้ผมทำได้เปล่านะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง พอพอวางบอลไม่นับ ศูนย์ หนึ่ง สอง อยากมีลงยิมในร่มจังเหงื่อแตกหมดละ คำถามถัดมาก็คือ fade away fade away ผมแนะนำคนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นหรือถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบควรสปริงควายเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปแตะแป้นได้ให้เป็นรูปธรรมนะครับ ทีนี้ น้องจะเห็นว่าที่ผมปูให้อะ ที่เราเล่นหน้าท้องใช่ไหมซิทอัพใช่ไหมลุกนั่งมันทำให้เรามีแรงสปริงทีนี้อ่ะผมมีตัว ตัวส่ง wireless นะมันจะตกแตกผมจะอธิบายเฉยๆโดดขึ้นไปตรงๆก่อน ขึ้นไปเอาเอาลูกบอลเนี่ยขึ้นไปค้างแล้วก็ไปแตะลงไปตรงนี้ก่อน ค้าง ถ้าลักษณะขึ้นไปกระโดดขึ้นไปล่ะแล้วค้างตัวแล้วแตะ แตะกับข้างบนได้แตะกับแป้นได้ แสดงว่าความสูงผ่านแตะแป้นแล้วยิง มันจะแสดงเป็นรูปธรรมว่าเราค้างตัวไปก็คือไปเคาะใส่แป้นแล้วเรายังประคองร่างกาย ยังสามารถส่งแรงที่แขนได้ลงไปที่แป้นเมื่อเรากระโดดขึ้นไปเคาะตุ้มแล้วก็ปล่อย เคาะตุ้มแป้นแล้วก็โดดปล่อย ตุ้มแล้วก็ปล่อยฮะ ไม่รู้มันดับไปหรือยัง ก็เป็นลักษณะประมาณอย่างนี้แล้วเราต้องการที่จะเฟดเท้าเราจะเหยียบไปข้างหลังนิดนึง ดูนะนี่ประมาณนี้ มันไม่ได้มาตรงอย่างนี้แล้วเฟดนะ ก้าวมาปุ๊บขาจะลอยข้างหลัง เพื่อโดดส่งแรงขาเนี่ยจะเป็นตัวส่งแรง ขานี่จะเป็นตัวช่วย เขาฝึกกระโดดจากแบบนี้ ยกบอล เข้าฟอร์มชูต หันมายกบอลเข้าฟอร์มชูต
For Mason and drills it.
Now, mentally, Michael will make a note of that spot on the court, and the next
แล้วลักษณะก็คือตัวนี่เกือบตัวนี่ลำตัวนี่สะโพกนี่เกือบ square แล้วอีกนิดนึง หมุนออกมาเพราะเรา protect บอลอย่างนี้อีกนิดนึง พอหมุนก็บิดนิดเดียว บิดนิดเดียว บางคนไปหมุน spin move จากแบบนี้ หมุนเลย ไม่ใช่ มันเกิดจากโพสพิง หมุนมาก่อนปุ๊บยกบอลแล้วขึ้น โพสพิง หมุนมาปอบปุ๊บยกขึ้น เป็นลักษณะแบบนี้ล็อกช่วงนี้ไว้ ให้มันหันหาห่วง เหมือนเดิม ยกบอล เราล็อกช่วงนี้ไว้ขามจะเบี้ยวไปทางไหนช่างมัน แต่ข้างบนนี่ต้องล็อกไว้ให้เรายืนห่างจากแป้น ก้าวหนึ่งประมาณนี้ก้าวหนึ่ง หมุนมาเหยียบเห็นขาผมไหมไม่ได้ square อย่างนี้นะ อยู่ประมาณนี้ แล้วก็โดดออกไป กระโดดแตะ พยายามแตะ ให้ได้ก่อน พยายามแตะให้ถึงก่อนผมแก่แล้วนะผมโดดไม่ถึงแป้นละ มันสูงประมาณแป้นเนี่ยมั้ง ย่อไป ยกบอลให้เร็ว ปุ๊บอยู่ท่าฟอร์มชุด หันมา กดกดบอลค้างไว้กับแป้น หมุนมาแล้วกดบอลค้างไว้กับแป้น ต่อไปแล้วก็ยิงยิงห่วงโดยการเช็ดเช็ดแป้นก่อน ทำยังไงก็ได้ให้เช็ดแป้นให้ได้นี่ไม่มีแป้นนะ เช็ดแป้นลง ค้างเช็ดแป้นลง ยกบอลให้เร็วนะเทคนิคยกบอลไว้ เราเก็บข้างลำตัวใช่ไหม ยกบอลมานี่ ยกบอลมานี่ไม่เล่นก็เหวี่ยงกลับ เช็ดแป้นนะ เช็ดแป้น กระโดดออกไปพอเช็ดแป้นได้ปุ๊บก็ไปถอย ทีละก้าวทีละก้าวออกไป ไม่มีห่วงแล้วผมจะ ทำให้ดูอีกทีหนึ่ง รูปธรรมก็คือกระโดดบอลจะต้องไปแตะแป้นได้ แนะนำคนตัวสูงเพราะอะไรตอนไปพิงเฟดเนี่ยถ้าเกิดคนตัวเตี้ยเนี่ย จริงๆมันต้องมีคนประกบ เวลาเราดันเนี่ย ปกติเราดันจะมีสองกรณี ก็คือก่อนจะเฟดเนี่ย เวลาเราก้าวขาเข้าไป เพื่อที่เขาอ่ะจะได้เปิดด้านหน้าให้เรา อย่าให้เขายืนแล้วอยู่อย่างนี้ อย่าให้เขายืนแล้วอยู่อย่างนี้แบบนี้เขาได้เปรียบ ให้เขายืน อยู่ลักษณะแบบนี้ให้ได้ เพื่อที่เราจะกระทุ้ง เพื่อที่ให้เขาเอาตัวดันกลับมา อ่าเพราะฉะนั้น การทำก็คือก้าวขาไป ให้อยู่ด้านหน้าขาเขาหรือสอดเข้าไปอยู่ระหว่างขาเขาแบบนี้ ดูเก้าอี้ เสร็จปุ๊บลักษณะก็คือถ้าเจอคนตัวสูงมากๆให้ยกขึ้น ไม่ใช่ให้ดันออกไปตรงๆเพราะถ้าดันออกไปตรงๆเนี่ยพอเขาปัดฐานเข้าไปได้แล้วนี่เวลาเราดันช่วงเอวเขานี่ เขาจะไม่ขยับเพราะว่ามันมีแรงยืดหยุ่นสูงเขาจะเอาตัวกดเราไว้ ลักษณะง่ายที่สุดคือสมมติมีของหนัก เนี่ยสมมติถ้าเรามีของหนักๆที่ผมเคยสอนน่ะ ยกขึ้นเบากว่าดันไปตรงๆถ้าน้องถ้าน้องเจอของที่มันมีแค่ขามันขาโต๊ะ โต๊ะสี่ขาบางทีน้องดันน่ะน้องดันไม่ไปอย่างเงี้ยดันแล้วมีแรงฝืด แต่ถ้าน้องยกขึ้นมันยกง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเวลาดันให้ดันยกขึ้น เหมือนที่เราเห็นจอแดนเวลาดันเขาไม่ได้ดันเข้าตรงๆงี้เขาดันสมมติเขาก็ยกขึ้น พอยกขึ้นตัวจังหวะคนโดนยกขึ้นตัวตั้งขึ้นแบบนี้ พอปั๊มเสร็จปุ๊บนี่แหละตอนปั๊มนี่ขามจะอยู่ลักษณะแบบนี้ หมุนออกมา ยกบอลให้เร็ว เนี่ยที่อธิบายนี่คือถ้าเกิดไปใช้กับปั๊มแล้วคนตัวเล็กมากๆแม่แนะนำ จึงแนะนำให้ fade away สำหรับคนตัวสูงๆอ่า fade away สำหรับคนตัวสูงๆนอกจากคนที่ fade จะเป็นคนตัวเล็กแล้วไป fade ข้างนอกแบบ แล้ว fade ออกมาไง
Irving.
Most of it, but look at this. Don't jump up that line. Quit tripping, play.
What a performance by these two.
Markkanen with thirty-three.
Attack หลอกให้เขาวิ่งตามเราเข้าไปดูกลวยนะ คนตัวเล็ก ดูนะ เข้าไป attack ออกมาไปเข้าไป attack ออกมาไปเข้าไป attack ออกมาไป แล้วก็ fade ออกมา ผมมีพาบอลนะ เพราะฉะนั้นต้องไปซ้อมมาเยอะๆ การการเข้าออกกลวยแบบนี้ เหมือนเราได้เข้าไป พอเขาขยับออกปุ๊บเราเลย fade กินจังหวะนิดนึง เพราะฉะนั้น fade คนตัวเล็กเนี่ยแนะนำให้เริ่มจากจังหวะอย่างนี้ ไม่ต้องไปพิง fade พวก swingman เข้าไป post play ให้คนตัวใหญ่เล่น สรุปก็คือวางขาให้มั่นคง ย่อไว้ตลอดพร้อมโดด ยกบอลพอหมุนมาปุ๊บเก็บบอลลักษณะเข้าฟอร์ม shooting form พอกระโดดปุ๊บยกบอลขึ้นก่อน ยกบอลขึ้นก่อน shooting form แล้วถีบตัวเองขึ้น มันก็จะค้างมันจะลักษณะแบบนี้ shooting form ที่เราซ้อมมา มีแค่นี้ แล้วก็ยิงเอาไว้